อ๋อ แล้วเราก็มาต่อคิวแบบนี้ แล้วเขาก็จะปล่อยให้เรา
แม่น
ให้ทายว่าเราอยู่ไหน <laughs> เรากำลังจะไป
เอ้า ลงหลังเลย
เอาลงแล้ววะนี่ เอา โอเค ก็เลิศแถววะ ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือนะคะทุกคน ให้ทายว่าเราอยู่ไหนคะ <laughs> อยู่ในรถค่ะ เออ อยู่ในรถ ตอนนี้เรากำลังมาต่อแถวเพื่อที่จะค่ะเนี่ยค่ะ คือแบบไม่ได้รอเลยรอบนี้บรรยากาศดีแฮง
เอ้า คือบ่ไป
บ่มีคนขับ บ่มีคนขับ อ๋อ ตอนนี้เรากำลังลงเฟอร์รี่นะคะทุกคน เราจะไปเที่ยวเกาะช้าง ซึ่งเรามองเห็นแล้วจริงๆ เราว่าเราจะเดินไปนะคะ แต่เราเกรงใจ เราก็เลยจะเอารถลงทะเล เอา บ่แม่น เอารถลงเรือ เอารถลงทะเลว่าซั่น เอารถลงเรือไปนะคะ อ้าว ผู้บ่าวนี่แล่นหยัง เจ้ามาเฮ็ดงานสายบ่ โอ้ เฟอร์รี่ เฟอร์รี่ก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย ได้หลายสิบคันอยู่ไหม รถน่าจะได้ 30 อยู่ไหม
น่าจะถึงนะ
อะไรสิ ฉันเข้าป่าเข้าดงไปแถวผู้บ่าว เออ เอิ้นเอาฉัน
ไปเอาคิวแรก
เออ ได้ออก ตอนนี้เราอยู่ในเรือแล้วนะคะ เป็นเรือเฟอร์รี่ที่เราเอารถลงนะคะทุกคน เออ
อันน้ำก็บ่มี
มื้อนี้บรรยากาศดีแฮงทุกคน เออ เดี๋ยวข่อยจะข้ามไปเที่ยวพุ้น ข่อยตื่นตาตื่นใจ ข่อยฮอกกะมาเทื่อแรก อันนี้คือทะเลนะคะ บ่มีคลื่นเลย มื้อนี้คลื่นดีแฮง วีวี
อีหลี อากาศดีบ่ฮ้อน
ลมพัดวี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  อ๋อ เจ้าคือได้กินเบียร์ดีแท้ <laughs> ลมพัดวีวี ทุกคนคือมันเห็นเกาะช้าง มันเห็นเบิด มันเห็นละเด้พี่น้อง แต่ว่าข่อยหั้นยังไปบ่ฮอด ข่อยต้องท่าเรือนะคะ เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไป
มือได้แบบนี้ มันสิเข้มแล้ว เป็นเดือนพุ้นน่ะ
โดนแฮงเข้มโลด เกาะช้างนี่นะคะ เกาะช้างถึงแล้ว
สุดยอดค่ะ มา
ธรรมชาติ
วินาทีตื่นเต้นเนี่ยป่ะ
เดือนนาทีระทึก
สิพาขึ้นเขา
อ๋อ อันนี้มันก็สิเป็นทางขึ้นเขาไปเลย
แม่น
ว่าเดี๋ยวมีผู้บ่าวฝรั่งอยู่ อ๋อ มีให้เฮาแนมอยู่ตัวนี้ ว่าให้แนมอยู่ เพราะว่าแนมอยู่พุ้นก็แนมหลายแล้ว อยากมาแนมอยู่บ้าน บ่อยู่พุ้นมันมีแต่แบบเมืองเดียวจังซี้นะ เฮากลับมาอยู่นี่มันก็หลากหลาย วินาทีที่ตื่นเต้น
อันนี้มันได้ตื่นเต้นเลยเนี่ยนี่ บ่สั่นปานใด
โอ้ย อยู่ไสก็มีศาลอันนี้เนาะ
ศาลเจ้าพ่อ
ศาลเมือง ฟืบ โอ้ย ทางถนน โอ้ย เลิศ โค้งลงเขา เงียบเนาะ
เงียบ ต่างกันแฮง แต่ว่ามักหน้านี้เด้ เพราะว่าบ่มีคนแหม
เนาะ นี่แหละ เฮามาต้องมาเที่ยวหม่องบ่มีคนสิล่ะ มันจั่งเจริญ
ของก็ถูก โรงแรมก็ถูก
โอ้ย แบบมัน โอ้ เขามันงามแฮง
เดี๋ยวเขาสิขึ้นเขาลูกนั่นล่ะ
เอาเหรอ เขาสิได้ขึ้นไปตอนนั้นเหรอ เอาตายละ <laughs> หูดับ ก็ไปเล่นชิวๆ ก่อน อุ้ย สวยอ่ะ สวยตรงที่มันบ้านแก่แบ้ บ้านไก่แบ้ บ้านแก่แบ้ บ้านเก บ้านไก่ บ้านหยังวะ ตราด
อันนี้บ้านในชาติแห้งเลยนี่
ทางขึ้นเขา
ขึ้นไปอีกเลยนี่
ทางขึ้นเขา แบบชัน <laughs> คือชันแล้วนะนี่ ยังไม่ชันอีกเหรอ
ยัง
อุ้ย มันสวยอย่างนี้นี่เอง ป้า ถ้าเธอ รถคันทางหน้าไหล คันทางหลังสิอยู่จังใดเนี่ย
อย่าไปไกลแฮงเลยนะ
เนี่ย ถ้าเธอเข้าหลบ
โดยเฉพาะอัน
รถเกียร์กระปุก
เออ รถเกียร์กระปุกเนี่ย โอ้ย ไหล
รถเกียร์กระปุกมันมากไหล โอ้ย มันสวยมาก
ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งได้นี่เลย
ว่าต้องวนขึ้นอีกรอบหนึ่ง สัตว์ป่าและพันธุ์
คือขับช้าแท้
มันหนัก มันเป็นรถหนัก อุ้ย ถ้าไม่ชินทางนี่เนาะ
ใช่ อันนี้หนูมาบ่อยแล้วไง รถพี่หนุ่ยก็คือบืนแฮงเลย
รถพี่หนุ่ยเฒ่าแล้วเนาะ
เออ บ่อันกำลังมันบ่หลายอะ
รถน้องมันเฒ่าแล้ว
เคยเอารถพี่หนุ่ยมาแล้ว โอ้ย ย่านว่าสั่น ใส่เกียร์หนึ่งเลยไหม
เออ มันบืน โอ้ ชันถนน ถนนสั้นแฮงพี่น้อง พูดอะ บุย
นี่เบิ่งเอ้ย หม่องนี้
หม่องนี้บ่ เอา มันคือแซง
แซงเหรอเนาะ เบิ่งมันช้าขนาด กล้าเนาะ
มันคือกล้าแซงขึ้นเขาสั่นเด้เดี๋ยวนี้
เขาบ่ให้แซง
เขาบ่ได้ให้แซงนี่ โอ้ย ตรงนี้น่ะ
ตีโค้งใหญ่ๆ เลยอะ
ถนนแบบโค้งแฮง โค้งแล้วชันมาก รถมันหนัก รถแก่น้ำแข็งบ่นี่ วัยรุ่นอีหยัง วัยรุ่น CP แต่ว่าแบบเฒ่าเว้ยรถ ว้าย
อย่าปึ้งกันเด้อ
เออ
มันนั่นอุบัติเหตุประมาณ 3 เดือนก่อนมั้ง รถหกล้อขึ้นมา บัดทีนี้มันเหยียบเบรกบ่อยู่ ตอนทางลงอะ ไปสอยอันกับรถอันสองแถว
อ๋อ
ตกพลิกคว่ำลงเขานี่แหละ คนขับอันรถบรรทุกบ่ งามบ่
งาม งาม โอ้ย สวยอ่ะ ต้องเป็นบ่าย 2 ใช่ไหมคะ โอเค เฮาบ่เน้นหรูหราหมาเห่า อ๋อ ก็คือฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง ก็คือเป็นโรงแรม อ๋อ จริงๆ เราเดินลัดมันก็ไม่ไกลอะเนาะ ห้องใหญ่มาก นี่จะพาทัวร์ห้องน้ำนะคะทุกคน ป๊าด ของกระจกฉันก็ตื่นตัวเองนะคะ โอ้ พี่น้อง ห้องน้ำ ดูห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นอ่างแบบจากุซซี่มาก จากุซซี่ แล้วแบบกระจก โอ้ มีความเป็นกระจก มีความเป็นแบบ อันนี้คือชักโครกนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบ อันนี้ กระจกคือแบบเต็มมากแม่ กระจกเต็มมากนะคะ ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ของใช้ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ โลดโลดโลด ตรงส่วนด้านนี้ อ๋อ ตรงด้านนี้อาบน้ำคืออยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เสียงมันก็สิก้องๆ แน่เนาะ เนี่ยมีฝักบัวนะคะ เออ โอ้ โลด นี่คือประตู สวยทุกคน มีอ่าง เบิ่งแน่ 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 เบิ่ง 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 จุ๊มเจ้าเห็นข่อยบ่ นี่ แล้วก็วิวด้านนอกนะคะ อันนี้คือเป็นที่เก็บกระเป๋า เป็นที่แขวนเสื้อผ้า เออ บรรยากาศดี มีที่พักผ่อน อุ้ย เขาแฮงขี้โผ เขาก็ยังใส่ดอก เอาไม่เข้าห้องน้ำแล้วบอก คือว่าจะเข้าห้องน้ำ
เออ ปวดขี้
ลืมไปแล้วเหรอ
หายแล้วอะ
มันเข้ากลีบเมฆไปแล้ว
ใช่